โอเค ทุกคนมาลุยกันดีกว่าครับผมรอบนี้จะได้เล่นสายอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ ไหนไหนบอกทางทีมงานก่อนสิ available เอาเฮ้ย พิมพ์ไม่ทันไอ้เยี่ยม จะไปด่าทางทีมงานนะ ด่าใน Discord แล้วเขาบอกเขาไม่ตอบผม เขาบอกแต่ว่ารอประกาศหน้า เอ่อซีบอกจะบ้า ประกาศแทบตายก็ได้แค่นี้นะฮะ โอเค รอบนี้เกมไว Dodge Cri Dodge Cri โอเค อ่ะ เอาเจ้านี่มาตัดเจ้า Energy ของอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะไป Base Attack กับ Dodge แล้วก็ Cri นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดมีวงมีวูนก็อาจจะได้ใช้ อ่า อันนี้ยิ่ง Dodge เยอะ ulti ก็ยิ่งแรงนะฮะ โอเค ขอเริ่มต้นมากับตังเลยก็แล้วกัน ไป Borrow Contract Evil Breaker นะฮะ ถ้า Talent ก็คือทุกครั้งที่โจมตีมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะลด Energy แล้วก็ ulti ก็คือ สามร้อย บวกกับ Dodge ของเรากับ Dodge ของอีกฝั่งหนึ่งพวกนี้เป็น Damage อ่า เป็น Magic Damage ของดีนะ มา ผมจะไปสายตี ตีกับ ulti ตีกับ ulti โอเค Energy Cost มาแล้วก็เอา cri ไว้อันนึง แล้วก็เอาตีครับผม ผมจะเน้นตีเป็นหลักนะฮะ แล้วก็เอาเป็นเอ่อ Fury Persistent Freeze ขอแปะไว้อันนึง แล้วก็ Frenzy แล้วก็ Wound ตี Wound เอา Persistent Dodge เอา Cri แล้วก็ตีปกติ โอเค ไม่ทันนะ ผมจะพยายามตัดเอ่อ Energy อีกฝั่งหนึ่งให้เยอะที่สุด แล้วก็ตีให้ไวที่สุด แล้วก็ออก Projectile เยอะๆ อ่ะ ผมคิดไว้อย่างนี้นะ โอเค ต่อให้โดนเจ้า stun จับแหผมก็ยังมีเจ้า Persistent Explosion ที่เป็นรูปแบบ No Action Damage โอเค อันนี้ตีปกติ อันนี้หลบได้ก็จะมี Damage เพิ่มขึ้น เอาหลบได้แล้วก็มี Damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ Attack Wound นะฮะ อันนี้ค่า cri หนึ่ง cri ก็จะเป็นเลือดของ Spirit ห้า หน่วย ก็คือไอ้นี่ก็ หนึ่งร้อยห้า หน่วย เลือดเจ้า Spirit ก็จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย มันก็ดีเอามาจะได้ถึกขึ้นนะ เจอ ดี วาย Warrior ที่ยังไม่ซื้อของผมน่าจะชนะนะฮะ ไม่น่าจะงานหยาบ เขาดูทรงเหมือนจะพยายามเล่นเกมยื้อนะฮะ อ่าโอเคผมชนะครับผม ulti ของผมดอกละประมาณ สามร้อย นิดๆ ยิ่งค่า dodge เยอะก็ยิ่งมี ulti ที่แรงขึ้น โอเค อันนี้เอาเป็น เอ่อ Cri Boost นะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวรอบหน้า อืมฮึ รอบนี้ไม่มีทั้งเลือดแล้วก็ไม่มีทั้ง เอ่อ เอช พี ฉะนั้นจะเป็นเกมไวใช่ป่ะ นอกจากว่าอีกฝั่งหนึ่งจะเล่นเจ้า Spirit รัวๆ เดี๋ยวผมจะไป เอช พี Wound ก็แล้วกันนะฮะ Attack Speed ผมต้องการมาก เพราะว่ายิ่งผม Attack Speed เยอะอีกฝั่งหนึ่ง ulti ก็ยิ่งมาช้านะฮะ เจ้ายักษ์แดงยังไงครับผม มามา ไอ้นี่ดูจากของผมสมควรจะชนะนะฮะ โอเค อ่ะ ผมชนะเรียบร้อย อันติเขาจะมาช้าเล็กน้อย อันนี้ขนาดผมไม่มีการเพิ่มอันติแสดงว่าผมตัดตัดตัดเข้าออกมาเรื่อยๆ โอเค แล้วก็เอา เอช พี Wound หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอา Wound Cri โอ้ ลืมเก็บเงิน <laughs> ไอ้เยี่ยม ลืมเก็บตังค์ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องเก็บตังค์ด้วยนะฮะ เพราะว่าดอกบงดอกเบี้ยผมมันก็จะช่วยได้ในตอนที่อยู่ในช่วงกลางเกมกับ late game พวกนี้นะฮะ โอเค ลืมเก็บตังค์ จะกะจะหา base attack เน้นตีไวๆรัวๆพวกนี้นะ เพราะว่ารอบนี้เกมไวครับผม Frost Mage โอเค ดูจากของผมน่าจะชนะนะฮะ ไม่น่าจะยาก โอ้ อันตรงอันติมาค่อนข้างจะไว แต่ว่าไม่ทันครับผม เกือบแตก เกือบไปเหมือนกันนะฮะ นี่น่าจะเล่นอันติกับ freeze รัวๆเหมือนเดิมตาม step เนาะ ลด damage ไอ้นี่ healing ไอ้นี่ถ้าเกิดชนะผมจะได้ตังค์ อ่ะไป Triumph Sword เลยก็แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวจะไม่เก็บดอกเบี้ยแล้วก็แล้วกันนะ เดี๋ยวมาหาเงินจากตรงนี้ เจ็ดสิบ บาท แล้วกันนะ Heaven Base ไอ้นี่ที่เก็บตรง ไอ้นี่ Healing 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 โอเค เล่นเอาของ safe safe กันทั้งนั้นเลย ดอกเบี้ย ดอกเบี้ย โอ้ เจ้า Divine Warrior นะฮะ ก็น่าสนใจเหมือนกัน พูดอย่างนี้แหละ ไอ้นี่ลดการตีติดคริดีไหม เอา เอา Cri Wound ไปเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเอาเป็น Wartime Frenzy ตรงนี้ไปเลย อันนี้ตี freeze ตี freeze จริงๆก็ดีนะ คนเล่นน้ำแข็งก็น่าจะมีอาเจ Frost Mage ตัวนี้นี่แหละ แต่เดี๋ยวผมเอา Wartime Frenzy คุ้มกว่า ผมกะจะเล่นเกมไวอยู่แล้วนะ Wartime Frenzy เอามา combo กับเจ้า Vanguard อ่า แล้วก็เดี๋ยว Uplifting ถ้าเอาได้ก็จะเอาเก็บไว้เรื่อยๆด้วยก็แล้วกันนะฮะ อย่าติด cri ขอแค่นี้ โอเค ไม่ติด cri ผมน่าจะสู้ได้ ทุกครั้งที่ผมชนะผมจะได้ตังมา เจ็ดสิบ บาทจาก Triumph Sword นะฮะ ก็ใส่สุดไปเลยไม่ต้องเอาดอกบ้งดอกเบี้ยนะฮะ อ่า Attack Share ครับผม แล้วก็ตรงนี้เอาเข้าสู่สถานะ Fury โอ้ แต่ว่าเอาตรงนี้ เอาสาย เอาสาย Fury ไว้อันนึงเพื่อที่จะได้ขึ้นสาย เผื่อบางทีผมจะได้มีโอกาสเจอเจ้า Pre Battle Wound นะ เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ครับผม ตรงนี้เอาเป็น เอ่อ Frenzy Attack นะ แต่บอกตรงๆ Wartime Rampage ไอ้นี่ผมก็ต้องการเดี๋ยวรอบหน้าก็แล้วกันต้องใช้นะ เพราะว่ามันจะได้มา combo กับเจ้า โอ้ เจ้านี่ก็เกมไวเหมือนกัน ผมมีโอกาสแพ้นะฮะ แต่ว่า mana ของเขาจะโดนผมเฉือนออกไปทีละนิด ผมมีโอกาสชนะ อ่า เขาแพ้ทางผม แต่ว่าถ้าเกิดเจอคนอื่นนี่ น่าจะชนะได้นะ เพราะว่าดูจากอันตง ulti ของเขามาไวมากนะ ผมตัดสินผลภายใน ห้า วิเลยดีกว่า Wartime Rampage ไอ้นี่ถ้าเกิดหลบได้จะมีการแปะ wound ไอ้นี่จะมี Fury Dodge เอา wound ขึ้นสายมาก่อนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็นเอา wound Attack แล้วก็เอา เอช พี Cri นะฮะ แล้วก็เจ้านี่เอาเป็นสาย Fury Attack ไอ้นี่ Cri ไอ้นี่ Fury เดี๋ยวไปสาย Cri ก็แล้วกันนะ ค่า Cri เริ่มต้นผมจะเพิ่มขึ้นมา แปด เป็น สามสิบห้า แล้วก็ตีรัวๆ ตีเร็วๆ โอเค น่าจะสู้ได้ เกมไวนะ เจอเจ้า Evil Breaker เหมือนกันยังไงไอ้น้องนะ อ่า ติด cri สาม สี่ ห้า โอเค ผมต้องการติด cri แค่ ห้า ดอกอย่างนี้ผมพอใจแล้วนะ เพราะว่าแค่นี้ผมก็มี damage มากกว่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ จาก Max เอช พี ของศัตรูจาก skill ของเจ้า เอช พี Cri แล้วนะ Freeze Cri แล้วก็เอาเป็น Fury Attack ตรงนี้นะ แล้วก็เอาเป็นสาย Wound นะ เจ้านี่เอาเป็นเอ่อ Spirit Contract หนึ่งอันเพื่อที่จะเติมเลือดแล้วก็ Energy Cost เพิ่มเติม โอเค มีคนเล่น Rex หนึ่งตัวชัวร์ๆนอกนั้นก็จะเป็นสาย ulti โอเค ulti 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 ดี ผมชนะทางนะฮะ แต่ก็ต้องดู damage กันด้วย อ่ะโอเค เจ้า Wolf Rider เล่นสาย ulti เดี๋ยวผมจะเฉือนออกมาให้หมดเลยไอ้น้องนะฮะ มาจับผมทันหรือเปล่านะ ไม่ทัน ไม่ทัน นี่คือขนาดแก ulti มารัวๆพวกนี้แล้วยังสู้ผมไม่ได้ ดูก็แล้วกันนะฮะ เพราะว่าเจ้านี่มันจะตัด cost ulti ไปเรื่อยๆนะ เอา Rex Cost แปะไว้แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Spirit Contract อันนี้ลดเลือด อันนี้เพิ่มเลือด เอาเพิ่มเลือดให้ผมก่อน แล้วก็ตรงนี้ผมจะเอาเป็นสายของการแปะ wound นะฮะ แล้วก็ Fury Attack แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น wound นะฮะ โอเค รอบหน้าก็น่าจะเอา wound ผมต้องการ Damage รอบนี้ไม่มี เอช พี กับ Healing นะ ฉะนั้นใส่ให้สุดไปเลยนะฮะ เจอ ดี วาย Warrior สายตีนะฮะ มาทันหรือเปล่า โอ้ ดูจากเลือดที่ผมลดเป็นน้ำแบบนี้ เขาเล่นทันเรียบร้อย แตก โอ้ นี่เขาเก็บเงิน โอ้โห Fearless Combo มาไวชิบเป๋ง โอ้ นี่สายตีรัวๆเลยนะฮะ ดวงโคตรดี ใครที่ว่าเจอ ดี วาย Warrior ก็กัดฟันไว้ก็แล้วกันนะฮะ ไอ้นี่บอกตรงๆผมขึ้นสายตีช้าด้วยซ้ำนะเนี่ย อืม เอากริมมัวมานะฮะ แล้วก็เดี๋ยวกริมมัวของผมจะขึ้นสายตีเหมือนกันนะฮะ เอ่อ Wartime Rampage แล้วก็เอา Dodge Boost แล้วก็เจ้านี่ผมจะขึ้นสายตี เอาเป็น Base Attack สาย cri กับ Dodge เล็กน้อยพวกนี้นะฮะ Persistent Freeze ทุย Persistent Explosion Level หนึ่ง โอ้โห จะทันไหมเนี่ย Damage แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขึ้น Wound เพราะว่าผมต้องการ Pre-Battle Wound นะฮะ Dodge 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 โอเค อ่า เจ้ายักษ์แดงสาย cri นะฮะ ดูจากของตรงนี้ผมน่าจะสู้ได้นะฮะ เพราะว่า Boost Damage ของผม ห้า วิแรกมันหนัก ทันปะ เกือบไม่ทัน Damage ผมยังขาดเยอะเกิน โอ้ ทำท่าทำทรงจะหลบไม่ค่อยพ้นด้วยนะฮะ เอา Wound ครับผม แล้วก็เอาเป็น Energy Cost อีกอันนึง Persistent Explosion จัดมาแล้วก็เอาขึ้น Wound ตรงนี้ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น Pre Wound ตรงนี้นะฮะ สายตีเรียบร้อย ขึ้นช้าแย่แล้วนะฮะ Fearless กับ Dodge Dodge Cri Cri Energy กับ Ulti เหมือนดูทรงไม่ค่อยมีคนเล่นเลยนะฮะ แล้วก็เจ้าเสือนี่ทำท่าจะไปแล้วด้วย นี่สองคนนี้เขาเล่นสาย ulti สามคนนี้ อยู่ท้ายตารางเลยเอาแล้วว่ะ เอาแล้วว่ะ Frost Mage มีเจ้า Spirit ตัวอ้วนๆ อ่ะ มาดูกันว่าเขาจะทันไหมนะ ผมก็จะตีเฉือน Spirit ของเขามาทีละนิด อ่ะ ดูทรงผมเหมือนจะสู้ได้นิดนึง ไหวปะนิดนึง เออ เฉือนชนะไปนิดนึง เพราะว่า ulti ของเขาออกมาช้า แต่ว่า damage ของผมน้อยมาก อันนี้บอกตรงๆว่างานหยาบนะฮะ เอา uplifting หรือว่าอะไรดี อันนี้ก็คือเกมช้าเกมไว อันนี้เพิ่ม damage อันนี้ก็ได้ damage เลย เอา Wartime Frenzy ก่อน Vanguard ก็น่าสนใจ เอา Vanguard ไว้ก่อนนะฮะ Energy Cost หนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น เอ่อ Wound Dodge เอา Wound Dodge โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้า Freeze Attack นะฮะ อันนี้เมื่อกี้ผมได้ Attack Miss มาใช่ไหมผมเห็นแวบๆนะฮะ Jungle Nash สาย Dodge ใช้เจ้า Heaven Base หมดเกลี้ยงแล้ว ก็ผมน่าจะชนะนะ ไม่น่าจะยากนะฮะ Damage ของผมประมาณ ห้า วิแรกอยู่ที่ประมาณ สามพัน หน่วย ก็บอกตรงๆว่ายังรู้สึกไม่เป็นที่น่าพอใจนะฮะ ยังไม่พอครับผม เอา Rage Cost อันนี้เพิ่ม Damage เอา เอา เอาเพิ่ม Damage ผมต้องใช้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เพิ่ม Dodge เพิ่ม Dodge อันนี้เพิ่ม Damage เอา Persistent Explosion ก่อน หนึ่งอัน แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอา Wartime Frenzy ตามไปนะฮะ อันนี้แปะ Wound อันนี้ได้ ulti ไวขึ้น เอา Wartime ผมต้องการ Damage แล้วก็มันจะมา combo กับเจ้า Vanguard ด้วย อ่ะอาเจ Pyromancer ยังไงครับ เออ ทันหรือเปล่า ผมชนะทางคุณนะฮะ โอ้ เจ็ดร้อยสามสิบ กว่า เอาแล้วว่ะ เอาแล้วว่ะ นี่เขา ulti ของเขารวมกับ talent ของเขาด้วย รวมกับเจ้า ulti ของเขายิ่งค่า Rage เยอะยิ่งแรงนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมต้องจบเกมให้ไวกว่านี้ ไป War Time ครับผม แล้วก็ตรงนี้ Magic Cri เอามาใช้กับเจ้า ulti ได้ แต่ ulti ผมดูทรงเหมือนจะไม่ค่อยแรงนะฮะ เอาเป็นเอ่อ Freeze Cri แล้วก็ Pre Battle Wound Level สอง แล้วก็ตรงนี้เอาขึ้น Wound มาอีกอันนึง น่าจะได้แปะ Wound เพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะฮะ แล้วก็สาย Wound ตอนนี้ผมไม่ต้องการแล้ว เดี๋ยวผมจะไปลดเลือดสปิริตของพวกเขาก็แล้วกันนะฮะ ผมไม่เก็บดอกเบี้ยนะทุกคน ผมจะต้องใส่ให้มันสุดเอา damage หนักๆ โอเค ค่า dodge ของเขา สี่สิบห้า อ่ะผมน่าจะสู้ได้นะฮะ เรียบร้อย ulti เข้ามาไวกว่าผม damage เข้ามากกว่าผม น่ากลัวนะเนี่ย โอ้นี่น่ากลัวนะครับเนี่ย เลือดเหลือเยอะด้วย แสดงว่าแกก็ค่อนข้างที่จะตรงกับสายตรงนี้อยู่นะฮะ อันนี้เอาเป็น เอ่อ Cri Share เพิ่มเลือด แล้วก็เอาเป็น เอ่อ ลดเลือดสปิริตนะฮะ แล้วก็เอาเป็น Freeze Attack หนึ่งอัน อืม แปะ Wound ได Cri เอา Fury Wound นะ แล้วก็รอบหน้าน่าจะไป Attack Share ตรงนี้ แต่ว่า Attack ของผมตอนนี้ครบหมดแล้วนะฮะ ที่ต้องการก็คือเจ้า Attack Speed หรือไม่ก็พวก War Time Frenzy เนี่ย พวก skill rare เยอะๆ หรือไม่ก็ Attack Boost เจอเจ้า Wolf Rider ยังไง โอเค ผมน่าจะสู้ได้นะ ผมมี No Action Damage ไหวปะ ไม่ไหว ไม่ทัน โอ้ ตีไม่ไปนะฮะ ulti ออกทีนึงผมก็ชนะแล้ว ตอนนี้สปิริตผมตัวไม่ได้อ้วนด้วย เอา Attack Share แล้วก็เอาลด Rage Cost แล้วก็ Attack Wound แล้วก็เอาเป็น Pre Battle Freeze แปะเพิ่มขึ้นมาอันนึงนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งจะได้ทำ Damage ได้ช้าลงผมจะได้มีโอกาสที่จะออก Uplifting อะไรพวกนี้เยอะๆนะฮะ Uplifting Level สอง ผมยังไม่ได้กดเลยใช่ป่ะ แสดงว่าเจ้า Grimoire Journey นี่ใจดีแจกของดีให้ผม Uplifting เป็น skill ที่ combo กับ Pre Battle Freeze ได้ดีมากๆ จัดมา ดี วาย Warrior สายตียังไงมา เอาดิ มา ผมมั่นใจให้ผมสู้ได้ เออ เจอ Freeze หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ขึ้นไปเป็นไงล่ะพ่อหนุ่ม เอาดิ มา ไอ้นี่ถ้าเกิดติด cri damage ของผมก็จะเพิ่มขึ้น Vanguard ผมก็จะแรงขึ้นจัดมา Attack Freeze จัดมา วูน cri เจ้านี่เป็น Magic Dodge Magic Dodge จริงๆควรจะแปะไว้สักอันหนึ่งดีไหม มีคน Magic Dodge หนึ่งคนตรงนี้ อ่ะ แปะไว้อันหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น อ่า Cri Boost โอเค แล้วก็เดี๋ยว Reg Cost อะไรแปะรัวๆไปเลยรอบนี้ผมไม่มีเติมเลือด ฉะนั้นใส่ให้สุด อ่า Forgotten Pen ไม่เอานะ เดี๋ยวเอา Reg Cost นะฮะ เจ้า Jungle Nat โอเค มาผมเกมไวจบเกมภายใน ห้าหก วิ ทันปะ อ่ะ น่าจะสู้ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเขาออก ulti มาผมน่าจะไม่รอด แล้วนี่ผมรู้สึกว่าอีกฝั่งหนึ่งเขา ulti ออกไวกว่าผมเยอะมากเลยนะฮะ อืม เอา Dodge Boost Holy Explosion รอบนี้ไม่มี Healing รอบนี้ไม่มีโล่ หลบหลบหลบวูนวูนวูนโอเค เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะฮะ เริ่มต้นก็จะลดเลือดอีกฝั่งหนึ่งก่อนเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผมก็จะต้องรีบทำ damage โอเค สวยนะฮะ ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บผมก็จะได้เปรียบนิดนึงกับเจ้า ดามง damage เจ้านี่ Fury Release ผมขึ้นช้า ไม่เอาดีกว่านะ อาจจะเอาเป็น เอ่อ Refresh อ่ะ Pyromancer รอบนี้ผมว่าผมสู้ได้แล้วล่ะ มา นี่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 เรียบร้อย อันนี้เป็นการ combo ของ Pre Battle Wound กับเจ้า Holy Explosion นะฮะ ผมเคยบอกมันว่าเป็น skill ที่กระจอกที่สุดใน skill ทองมันก็เป็นเรื่องจริงนะฮะ เพราะว่ารอบไหนที่ว่ามีฮิลลง healing คือแทบจะกระจอกจริงๆนะฮะ อันนี้เอาเป็น เอ่อ คริชแอันนี้ damage จะเพิ่มขึ้น แต่ตรงนี้ก็จะทำให้ผม เอ่อ ตีไว แล้วก็แปะ wound เพิ่มขึ้น อ่ะ เอาเจ้านี่มานะฮะ อันนี้เร็กเร็กเร็กผมไม่ต้องการแล้วอ่ะ คอลกาดไม่เอา นี่เดี๋ยวเอาเจ้าลดเลือดของสปิริตของพวกเขาดีกว่า เริ่มต้นโดนตู้มเลือดหายไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็จบเกมไวๆแบบติดติด cri รัวๆทำ damage อัดหนักๆ พวกนี้น่าจะคุ้มที่สุดนะฮะ จังเกิลแนทเรียบร้อยจบภายใน สาม วิ สาม สอง หนึ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ดูทรงทำท่าจะเขาทำท่าจะรอด แต่จริงๆมันไม่รอดนะฮะ เพราะว่าผม slow คุณ ผมหักเลือดคุณนะ ผมมี damage มากกว่าเดิมประมาณ เจ็ดร้อย กว่าหน่วยโดยประมาณนะฮะ อันนี้วูนวูนวูน ulti ผมไม่ต้องการแล้วนะฮะ Pre Battle Freeze ของดีจัดมา แล้วก็ตรงนี้ผมกะจะขึ้นสาย Base Attack ให้ไวที่สุดนะ แต่ว่าของดีมาของดีกว่ามันมาแล้วนะ เริ่มต้นแปะ wound ไป สามสิบ บวกกับอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แปะไปเกือบเกือบห้าร้อยอ่ะ แล้วก็โดนทำลายเลือดไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่ สอง อันเนี้ย ผมก็สามารถทำ damage ได้เกือบ สามพันห้าร้อย แล้วนะฮะ อ่ารอบหน้าค่อยว่ากัน อ่า ดี วาย Warrior พังซะไอ้น้อง ตีถึงว่าทันว่าไม่ทันหรอกผมชนะคอยดูนะ เออ เป็นไงล่ะลูก ผม slow เขาจาก Pre Battle Freeze Level สอง แล้วก็รีบทำ Damage จากเจ้า Pre Battle Wound Level Max กับเจ้า เอ่อ Holy Explosion นะฮะ แปะ Wound มา เอาเพิ่ม Damage มา ไอ้นี่จะมีการ เอ่อ ลด Freeze อ่า ผมจะได้ตีไวขึ้น แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น Pre Battle Freeze Level Max หนึ่ง Max สอง Max แล้วก็โดนระเบิดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตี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  โอเค รอบนี้เกมไว ทุกตัวเลยที่ยังอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นผมสู้ได้แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดเอา Pre Freeze มาผมก็น่าจะการันตีชัยชนะได้เยอะแล้วนะฮะ ตรงนี้จะมี Perfect Rebound อ่ะ มาดูกันนะฮะ อันนี้คืออะไร Attack Miss เหรอ โอ้ ผมมีโอกาสแพ้ว่ะ เรียบร้อย Perfect Rebound หนึ่งห้า Dodge Dodge โอเค เอา Pre Battle Freeze มาสู้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น uh, Wartime Rampage Level Max เจ้านี่จะเป็น Fury Release ผมไม่ต้องการนะฮะ เอาเป็น Rex Reclaim ก็ได้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าเอา Fearless Combo นะ ยังมี Pyromancer กับเจ้า ดี วาย Warrior Damage แปดแปดแปดสิบ นี่แสดงว่าชนะกันรัวๆทั้งคู่เลยนะฮะ เอาดิมา โอ้ นี่คือใครแพ้ก็น่าจะจบเลยนะเนี่ย หมายถึงชีวิตของแต่ละคนพวกนี้ เพราะว่า Damage เขาเยอะ อ่ะ ผมเจอเจ้า Pyromancer ยังไง ผมน่าจะชนะอะ เพราะว่าของเขาน่าจะเจอ slow เอา Damage ยังไม่พอ โอ้ ตีออกแค่ห้า แสดงว่า Attack Miss มารัวๆเลยว่ะ แสดงว่า Attack Miss มารัวๆเลยว่ะ เอา Vanguard มาเพิ่ม Damage จัดมา ไอ้นี่ Freeze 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 ตีตีตี เอามาใช้กับตรงนี้ได้เล็กน้อย แต่ผมต้องการ Damage มากกว่านี้ เอาลดเลือดสปิริตของคุณขึ้นมา Time Curse ไม่จำเป็นนะฮะ อ่า Prevent Dodge ไอ้นี่โอกาสที่ผมจะชนะค่อนข้างจะต่ำเพราะว่าผมแพ้เขาทั้งสองคนเลยนะฮะ แต่ว่าเล่นเกมไวได้ขนาดนี้ก็เจ๋งแล้วล่ะ เขาน่าจะเอา Attack Miss มาเยอะมาก ผมตีไม่ออกเลยนะ อืม ผมตีไม่ออกเลย อ่ะ เจอเจ้า Evil Breaker เหมือนกันยังไง เจ๊ โอเค เอ้ยเอ้ย เขาหลบไม่พ้น เรียบร้อย หลบไม่พ้นก็แตกไปซะ แต่ว่าเจ้า Evil Breaker ตัวนี้ชนะ Pyromancer ตัวนู้นว่ะ Evil Breaker ตัวนี้ชนะ Pyromancer ตัวนู้นนะฮะ อ่า ตีติด Freeze อันนี้ติด ถ้าเกิด cri ก็จะมีการติด Freeze เอาเจ้านี่ชัวร์กว่า Damage ผมต้องการ Damage Persistent ต้องการนะฮะ โอเค โอ้ อยากได้ เอช พี cri แต่ว่าเจ้า Freeze Cri ก็ไม่เลวเหมือนกัน จัดมา รอบนี้ผมน่าจะเจอเจ้า Pyromancer นะฮะ ค่า Dodge สามสิบสาม โอกาสหลบ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องหวังให้ได้นะฮะ มา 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 ผมเจอ Pyromancer นะทุกคนมา โอเค เมื่อกี้เลือดคุณเหลือนิดนึง รอบนี้ยังไง หลบพ้นหน้า ตีตีตี อีกนิดนึง เร็วเร็วเร็ว อีกนิดนึง เร็วเร็ว เออ ทันเว้ย ทันอยู่ ทันอยู่ โอ้ ผมแพ้เจ้า Evil Spirit ตรงนั้นนะฮะ งั้นเอา Counter Attack ไปดีไหม เอา War Time Agility นะฮะ แล้วก็เอา War Time มาเพิ่มอีกอันนึง เออ เพราะว่าตัดสินเกมไวถูกป่ะ ฉะนั้นเอาให้มันจบกันตั้งแต่แรกไปเลยนะฮะ โอเค เจ้ากริมัวทำหน้าที่ยังไงตอนนี้ Frenzy กริมัว Attack Boost ได้ Damage มานิดนึงอะ เริ่มต้นผมก็จะมีค่า Dodge เพิ่มขึ้น สิบหก หน่วย ก็ ห้าสิบสอง หน่วย เอาดิ มา มาตัดสินกันนะฮะ เลือดเหลือกันแค่นี้ Damage สิบสอง กับ สิบสาม จบเกมภายในไม่เกิน สอง วิมา ผมต้องชนะ Perfect Rebound มาป่ะ ไม่ทัน ยังไง ไอ้น้อง เออ เรียบร้อย ไอ้นี่น่าจะเป็นเพราะว่า Agility Dodge แม่งเอ้ย หลบได้แค่ครั้งเดียว ต่างฝ่ายเหมือนจะต่างตีกันไม่ค่อยออกนะฮะ แต่ว่า Damage ของผมอ้วนกว่า อ่า Attack Speed ผมสูงกว่า ค่า Cri Cap ของผม หกสิบแปด เป็นไงล่ะ จบเกมภายใน ห้า วินะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบายครับผม เจอกัน วู้ฮู้ เจ้า Evil Spirit สายอะไรวะเนี่ย สายตีติดคริ คริม่วงนะฮะ